ทำข่าวครับ ครับ
อ๋อ
คนเก๊ๆเวลาพูดกลางเดี๋ยวผมไม่ค่อย
ถ้าใครมาเป็นนายกหรือสทเนี่ยเราอยากจะให้เข้ามาทำอะไรในสมุยบ้าง
ค่ะก็อ่าอยากให้นายกที่จะมาเป็นคนต่อไปนะคะช่วยกันกระตุ้นการท่องเที่ยวของเกาะสมุยเพราะว่าอ่าเนื่องจากสภาพ อ่าเหตุการณ์โควิด สิบเก้า น่ะนะคะมันทำให้เศรษฐกิจของสมุยเนี่ยซบเซาลงไปมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้กระตุ้นการท่องเที่ยวจะได้อ่าประชาชนที่อยู่ในสมุยนะคะจะได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเพราะตอนนี้เนี่ยทุกคนก็อ่าเจอภาวะที่ซบเซาได้ย่ำแย่กันทุกคนน่ะค่ะก็อยากจะให้พัฒนาตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับ
อยากให้ปรับปรุงในเรื่องของปัจจัยขั้นพื้นฐานของของการใช้ชีวิตของของคนในพื้นที่อะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการอยู่หรือว่าเรื่องของปากท้องอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบให้กระจายรายได้ให้เข้าสู่ทุกภาคส่วน
อืม
เข้าถึงทุกคนน่ะค่ะของของชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับตอนนี้เรามีปัญหาอะไรบ้างครับที่แบบอยากให้สะท้อนไปถึงผู้ใหญ่หลายๆคนได้รับรู้เพื่อที่จะมาเข้ามาปรับปรุงครับ
ก็อย่างที่ทราบว่า อืมรายได้หลักของเกาะสมุยนะคะก็คือเป็นรายได้ของเรื่องของการท่องเที่ยว เอ่อจากผลกระทบของโควิดและหลายหลายๆส่วนในตอนเนี้ยทำให้มันส่งผลกับคนในเกาะสมุยโดยตรงเลยไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีรายได้เข้ามาคนที่คนส่วนใหญ่ที่อยู่ตอนเนี้ยคือต้องแบกรับค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยเองเพราะว่าไม่มีการหมุนเวียนของรายจ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
เดินเข้าไปข้างในเลยครับ